สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาเข้ากับ เอส พี แล้วนะคะ วันนี้ กินแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ นี่ จิ้มอะไรก่อน แม่ แม่ครับให้ให้เพียจิ้มอะไรก่อน
อะไรก่อนก็ได้ครับ
ส้มตำหมูปิ้ง
หมูทอดเนื้อทอด
เนื้อทอด
ครับ
หรือว่าส้มตำให้เลือกให้พี่อาร์ตกินอันไหนก่อน
ส้มตำจิ้มจิ้ม
ส้มตำ
ครับ
โอเค
สวัส
ซอส
สวัสดีเพื่อนๆยัง
สวัสดีครับแล้วก็
พี่
สวัสดีไปแล้วนี่
เหรอนึกว่าสวัสดี เอส ซี พี <laughs> มันเป็นรสชาติยังไงบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ
ผมว่าถ้ามีน้ำน้ำมาวอ่ะมันน่า
น้ำลายไหล
จะ <laughs> น่าจะเปรี้ยวแล้วก็น้ำลายไหลอ่ะ
อือหือ อร่อยทุกครั้งเนาะ
มันเข้มข้นอ่ะรสชาติอ่ะ
อืมมันเข้มข้นเลยเหรอ
ใช่มันเข้มข้นกับรสชาติอ่ะ ผสมกับรสชาติ
นี่ไงมะนาวเนี่ยนี่ นี่ อืมไหนกินผักกินผักให้ให้เด็กๆดู
ซอสเกี๊ยวอร่อยอยู่นะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
พอแล้วโอ้ยจิ้มโอ้ยอ้วน <laughs> แซ่บ พูดอีสานก่อน
แซ่บ โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เอากินเนื้อลองชิมเนื้อเนื้อเนื้อแดดเดียว
อร่อยมากเลยอ่ะโอ้โหติดมือ เฮ้ย มันติดมือขนาดนั้นเนี่ยโอ้ย
ก็เอาเอาฟันกัดอย่างเงี้ย อือหือ อันไหนลองชิมเนื้อสิเป็นยังไง
เนื้ออะไรอ่ะเป็นหนุ่มผมขอวางก่อน เหนียวว่าเนี่ยติดมืออ่ะ
เอามือถูถูเนื้อก่อนเอาเนื้อถูถูมือก่อน
เอาแบบเนี้ยนะ
อืมเอามือเอามาชิ้นหนึ่งสิหยิบมาชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่ง
อืมแล้วก็เอามาถูถูมือ เอามือถูถูกันเอออย่างนั้นแหละ อ่ะคราวนี้ลองกินดูสิ
เฮ้ย โอ้ดี
อ่ะลองกินดูคราวนี้ลองปั้นข้าวเหนียวดูคราวนี้
แป๊บ เอาด้วยกัน
โอ้กินแต่ส้มตำเลยเหรอ
ก็นี่ มันร่วงยังไงเนี่ยทุกคน เล่นหรือว่ากินกันแน่เนี่ยทุกคน
เออ เออเล่นหรือว่ากินอ่ะ เขาบอกตัวเองเหรอว่าตัวเองเหรอเล่นหรือว่ากินกันแน่เนี่ย
ใช่
อ๋อเขาต้องกินอย่างนั้นเหรอครับลูกพี่อาร์ตเป็นคนอะไร อือหือเป็นไงฝีมือคุณแม่บอกเพื่อนๆเอาอย่าเอาเท้าขึ้นมา
โอ้โห โคตรอร่อยเลยนะครับ อืม มันเปรี้ยวอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย
อือหือมันอร่อยเลยเหรอฝีมือคุณแม่
โคตรมันครับ
อือหือเนื้อแดดเดียวเนาะ พอแล้วพอแล้วอย่าเวอร์กินดีๆอันไหนอร่อยที่สุดระหว่างส้มตำกับเนื้อ
ทั้งสองคู่เลย
แล้วข้าวเหนียวล่ะ
ที่ก็เหมือนกัน
อือหือ อื้อหือเพียเพียต้องดึงเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปปั้นข้าวเหนียว อ่ะเราเอาจิ้มส้มตำเอาข้าวเหนียวจิ้มส้มตำจับกินอย่างนี้
เนี่ย
ครับจับเส้นส้มตำด้วย เอออย่างนั้นแหละลูกลิกทิกเลยถูกต้องครับ อืม
โคตรสดเลย
อืมเป็นยังไงครับโอ้ย โอ้ย อืม อืมเคี้ยวเบาๆด้วยครับโอ้เออนั่นแหละเอาอืมอย่างนั้นแหละครับส้มตำอืม อืมอันนี้นี่เทมโปนี่อืม
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมากฝีมือคุณแม่อร่อยมาก
ฝีมือคุณแม่อร่อยอืมกินผักด้วยอืมแล้วมะเขือเทศหวานไหมบอกเพื่อนๆสิมะเขือเทศของพี่อาร์ตเนี่ย ตำตำตำปลาร้านะคะวันนี้ พี่อาร์ตใส่ปลาร้าทุกครั้งปลาร้าของน้าเต๋า ปลาร้าสารคาม อืม อร่อยเด็ดเผ็ดมันไหม
มันมาก
อืม พี่อาร์ตเป็นคนอะไรบอกเพื่อนๆ
เป็นคนกินแซ่บ
ไม่ใช่เป็นคนประเทศอะไร
คน ผมคือเยอรมัน
ผม กับ
กับคนไทย
แล้วก็
กับ
อี คนอีอะไร
อะไรนะ
ภาษาพี่ลำไยภาษา เป็นคน
อีสาน
อีสานเป็นคนอีสานเนาะ แล้วเว้าอีสานได้บ่
ได้
ได้อยู่ติไหนลองร้องเพลงมดแดงให้คุณแม่ฟังสิอีแม่ เคี้ยวก่อนเหรอ
แม่ฉันเนี่ยแม่ฉันเนี่ย
เอออีแม่ซอยแน่อืมแปลว่าอะไร
แม่ครับช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ อถูกต้อง
สดสดเปรี้ยวๆเลย
หืม อร่อยมากเลย อืม หืม แซ่บนัว ส้มตำมันต้องกินมือเพราะว่ามันกินข้าวเหนียว
อือฮึ
หยิบทำอย่างนี้ลูกเอามือหยิบข้าวเหนียวกับส้มตำอย่างนี้ด้วยกัน ไหนไหนอ่ะช้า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 ให้เพื่อนๆดู โอ้ยกินเป็นอยู่เด้อเนี่ยที่หลังหนูต้องปั้นข้าวเหนียวให้แน่นๆนะลูกมันจะได้ไม่หลุด โอ้ยมืออ้วนๆโอ้มาใกล้ๆมาใกล้ๆจานลูกมาใกล้ๆจานมันก็เยอะเกิน ก็มา มาใกล้ๆจานเอา
อู้
ที่หลังปั้นข้าวเหนียวแน่นๆนะลูกข้าวเหนียวได้ไม่หลุด ไหนอะเอาเอาเอาใส่เอาใส่กล้องให้เพื่อนๆดูใกล้ๆช้าๆช้าๆช้าๆถือนานๆเอาช้าๆถือถือนานๆเออให้แม่ดูอย่าเอามาใกล้ขนาดนั้นไหนโอเคอุ้ยแมลงวันมันก็อยากออกกล้องเหมือนเขาเนาะแมลงวันนี่ก็มีมาตัวหนึ่งมันหลุดมาได้ยังไงเนาะ
อือฮึ
อร่อยที่สุดไหมครับ
อร่อยมากเลย
อือหือ โอ้ย อ้วนเอ้ย วันนี้บ้านพี่อาร์ตอากาศเป็นยังไงครับ
พี่แอนนึกว่าเป็นน้ำเปล่า
<laughs> ก็น้ำเปล่าสิ
อยู่ดีๆมันก็เป็นน้ำพ่อเฉย มันกันเนี่ย
ก็น้ำน้ำมีก๊าซก็คุณแม่ก็บอกพี่อาร์ตแล้วพี่อาร์ตฟังคุณแม่ที่ไหนล่ะ
อุ้ยพี่แอนนึกว่ามันไม่มีก๊าซ โอ้ย sorry
<laughs> ก็คุณแม่จะเอาโคลาให้ไม่เชื่อ
โคตรมันเลย จะปัดให้แน่นๆเลย
ครับปั้นแน่นๆมันเข้าจะได้ไม่หลุดแล้วก็จะได้จิ้มส้มตำได้
โอ้ย
เขาทำอย่างนี้ลูก
ดูใช่ไหม
ครับอย่างนี้ พอละอันนี้ก็จิ้ม อุ้ยแปะแปะแปะ <laughs> อีสานน้อย คุณแม่ก็บอกแล้วว่าให้ฉีกเนื้อก่อนวางไว้ก่อนก่อนที่จะเอาข้าวเหนียวจิ้ม ไหนต้องทำอย่างนั้นเหรอลูกช้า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 อย่าอย่าเพิ่งเอาเอาแค่ไว้เออ
แม่ตรงนี้
เฮ้ยหนูต้องเอาค้างไว้นานๆเดี๋ยวคุณแม่ให้ดูเอง โอเคใกล้ละโอเค
อันนี้มันมันใต้ไหมเนี่ย
<laughs> ครับกินเลย
ว้าวแม่
<laughs> ใครทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลก
คุณแม่ครับผม
ที่หนึ่งไหม
ที่
ในใจใคร
ใจมาก
ในใจของใครคุณแม่อยู่ในใจของใคร
คืออา
อือหือรักคุณแม่แค่ไหน
เท่านี้กับเพิ่งหนึ่งเท่านี้เหมือนกัน
โอ้โหทำไมนิดเดียวอย่างนั้นน่ะ เท่าห่ำน้อยเลยหนู
ของของแม่แบบนี้ของพี่เมียก็แบบนี้
ความรักอะเหรอ
อือหือ
ทำไมมันนิดเดียวอะคุณแม่อยากได้ที่สุดในโลก
ของแม่ก็ได้ที่สุดในโลกของพี่เมียก็ได้ที่สุดในโลกเหมือนกัน
โอเคโอเคโอเค อร่อยไหมบอกเพื่อนๆสิ
โคตรมันเลย
เขาเรียกว่านัวลูกแซ่บนัว ปั้นนี้
นัว
ปั้น
มันติดมือเนี่ย
ครับ เคี้ยวเบาๆก็ได้หรอก ดูดูข้าวข้าวเหนียวควันยังออกอยู่เลย
แม่
อืมควันยังออกอยู่เลยมา โอเคพี่อาร์ตขอกินก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายบอกสิ
เฮ้ย แบทแบทแบท
เดี๋ยวทำต่ออีกทำต่อ
ถ่ายถ่ายคลิปก่อน
อ่ะอ่ะ
ถ่ายนานๆเลย
ก็ดูคุณพ่อสิ อ่ะสวัสดีครับกัน
ครับยอด
อือหือ